สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะดำไม้แก้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆนะคะตีนี่นะคะมาแล้วนะคะ ดำพรึบๆมาแล้วนะคะตี ฝั่งโน้นก็ดำมานะคะนู่นนะคะ โอ้นะคะแต่อีกฝั่งนี้ยังสว่างแดดอ้างจ้างปั้งอยู่นะคะตีนี่นะคะอีกหน่อยก็ไม่เกิน ไม่เกิน อ่าประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะป้าท้ายบ้านว่าฝนมันต้องเริ่มตกแน่ๆนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดต อ่า หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะคะแต่เราก็จะแวะเข้าหลังบ้านนิดนึงนะคะเราจะพา เอฟ ซี ไปดูต้นเสาวรสของเรานะคะงามมากเลยนะคะทีเมื่อกี้นี้ป้าที่บ้านก็ได้ทำค้างอยู่นะ ทำค้างก็ไม่ได้ทำค้างอะไรหรอกแค่เอาไม้ไปแปะแปะแปะนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ต้นเสาวรสเรานี่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นแบบ มันจะขึ้นหลังคาหรือเปล่านะคะเราได้โน้มมาทางนี้นะคะพี่ดู นะ ก็จะมีต้น อ่าเสาวรส ใบเตยนะคะสีเยอะมาก แล้วก็จะเป็นต้นอะไรนะ อ่าดอกต้นมะตูมมาเลเซียเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะสี อันนี้ก็จะเป็นต้น จำปีจำปานะคะก็จะมีมะละกอนะคะสีดู ตอนนี้ น้ำทุ่งหลังบ้านเนี่ยรู้สึกว่าน้ำจะเยอะมาก ใบเตยเราก็เลยชอบเลยนะคะสี นี่ค่ะอัปเดต น้ำวิ่งนี้ ตรงนี้มันเป็นน้ำที่ว่า อ่า เป็นหนองลึกที่สุดนะน้ำน้ำน้ำนะเวลานี้เหมือนวันที่เราดำเลยนะคะ น้ำเยอะนะแล้วตอนวันที่เราดำน้ำก็จะเยอะแบบนี้นะ เนี่ยปูเนี่ยนะปูกินดาด้าได้มาซ่อมแล้วนะคะแต่มันก็ปูก็ยังกินอยู่นะคะจี เนี่ยค่ะทุ่งนา หว่านปุ๋ยได้ไม่กี่วันนะคะสี่ห้า ประมาณสี่วันเนาะ นะคะ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะคะตี เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าร้านปู่นะคะ นี่ค่ะ ฟ้าเริ่มขาวมาแล้วนะคะตี ไป เดินเข้าไปนะ เดินเดินเดินเมื่อเช้านี้ป้าที่บ้านก็ได้ซักผ้านะคะ คิดว่าแดดจะดีนะคะ ฝนก็จะเริ่มตกอีกแล้ว เนี่ยฮะ ฝนฟ้า ฝนก็ เมื่อวานนี้ไม่ตกนะเมื่อคืนนี้ก็ไม่ตก แต่วันนี้กลางวันไม่แน่ เพราะว่าครึ้มมาอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้ในเวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะสิไม่รู้ว่าลุงช่าง กลับไปส่งเด็กๆมาหรือยังนะสิ เราจะไปเจอกันอีกที สวนหย่อม หน้าศาลาร้านปู่นะคะ อ่ะตอนนี้ป้าแถวบ้านก็ได้เดินมาถึง ครัวสมพรปากแล้วนะคะวันนี้เราจะมาแก้ ข้อสงสัย กับบางช่องนะคะที่ยังไม่รู้ว่า ต้นดอกไม้อันนี้อยู่ตรงไหนนะคะสิอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะสินี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ฮะอยู่หน้าร้านครัวสมพรปากนะคะสิ นี่ฮะ จะมีอยู่สองกระถางนะคะเขากำลังเริ่มมีดอกนะคะสิ นี่ฮะ อยู่ฝั่งโน้นอีกกระถางหนึ่งนะคะพี่เราจะพาไปดูนะคะอยู่นี่นะคะ ครัวร้านสมพรปากนั่นคือตู้ก๋วยเตี๋ยวนะคะแบบปึ๊บนี่นะคะพี่ ต้นไม้เราจะมีอยู่สองต้นนะคะ ดอกสวยมาก นี่ดูสิ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้ป้าที่บ้านก็ไม่ทราบนะคะว่ามันเป็นต้นอะไรนะคะ สวยมากเลยนะคะจี ว้าวนี่นะคะ คลายข้อสงสัยกับ อ่าคนบางช่อง แล้วนะคะดูนะคะ อยู่หน้าร้านสมพรปากนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนี่ ว้าวนี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะสิ ไปลานปู่ต่อนะ เข้าสวนหย่อม นี่นะคะรูปหัวใจนะคะแต่ตอนนี้ดอกมันไม่ออกนะคะตี ก็จะมีนิดหน่อยนะคะตี ก็จะมีดอก ชบานะคะ ชบาสองฝั่งเลยนะคะสวยมากเลยค่ะ ใบเขาจะเป็นออกสีแดงๆเขียวๆส้มๆนะคะตี นี่นะคะสวยมากเลยนะคะตี ตรงนี้ สงสัยจะรอลุงพันธุ์อีกเหมือนเดิมนะคะตี นี่คะ ก็ด้านนี้ก็จะเดินไปด้านหน้า ร้านกาแฟนะคะ สวยไหมคะซี ก็ข้างข้างสองฝากทางก็จะมีอ่าอันนี้เขาเรียกดอกอะไรป้าที่บ้านก็ไม่ทราบนะคะซี นะคะ สวยมากเลยนะจะมีสีขาว กับสีส้มนะคะ สีส้มก็จะอยู่นี่นะสีส้มนี่นะสีส้ม นี่นะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะซี ต้นชะแมบทองก็ สวยมากเลยนะคะซี เสาวรส ที่สวนหย่อมก็ กำลังเลื้อยออกลูกนะคะตีนี่นะคะ นี่ดอกนะคะดอกพร้อมลูกนะคะตี โอ้ นี่นะคะ ต้นเสาวรสทั้งนั้นเลยนะคะตี กำลังออกดอกนี่นะ ว้าวนี่นะ นี่นะ ดอกเสาวรสนะคะตีที่สวนหย่อมโอ้โหมันก็ขึ้นเหมือนกันนะคะตี อ้ายนี่นะอีกหน่อยคนมาเที่ยวก็ได้เก็บเสาวรสกินเลยนะคะตี รู้สึกว่าดอกเยอะๆกว่าหลังบ้านป้าที่บ้านนะหลังบ้านป้าที่บ้านมันกำลังงามนะคะแต่อันนี้มัน พร้อมออกดอกแล้วนะคะตี ว้าว ดอกกระเจียวก็มีนะคะที่ นี่นะคะ ว้าวมีดอกกระเจียวด้วยที่สวนหย่อมมีดอกกระเจียว ไม่รู้สงสัยจะเป็นยายฮันนี่มาปลูกไว้นะคะนี่ค่ะ ว้าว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  นี่นะคะดอกกระเจียว วันนี้เราก็จะมาต่อ ด้วยดอกหญ้าที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะตี ป้าท้ายบ้านหลงเสน่ห์ในดอกหญ้านะคะ นะคะ น้ำฝนที่กำลังตกอยู่เมื่อเช้าปล่อยๆนะคะตี ก็จะมีน้ำฝน นี่นะ สวยมากเลยนะคะตี ว้าว เหมือนในป่าใหญ่เลยสิ สวยมากเลยนะคะตี ว้าว ไปเราไปทำความสะอาดศาลากันต่อนะคะตีจ๋า ว้ายไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสวที่อยู่นาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ